คนไข้ท่านนี้เขามีอาการไอ มัรฮะบันครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมล่ามอาหรับเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีเคสที่เราไปเจอมานะครับ ซึ่งเราจะปกปิดชื่อคนไข้อะไรทุกอย่างที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับคนไข้ ซึ่งมันจำเป็นมากๆนะครับ เราจะมาศึกษาเป็นกรณีเคสแนวทางในการแปลให้เพื่อนๆนะครับ เคสที่ผมไปเจอก็จะไปเจอคุณหมอเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะฮะ คือในภาษาอาหรับเราก็จะพูดว่า دكتور الجهاز التنفس หมอเฉพาะทางเกี่ยวกับปอด دكتور استشاري عن الرئة الجهاز التنفس ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ คนไข้ท่านนี้เขามีอาการไอมา 2 อาทิตย์นะครับ 2 สัปดาห์ ซึ่งเราก็ได้เข้าไปเจอคุณหมอเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อาจารย์ก็แนะนำให้เอ็กซเรย์ปอด จากนั้นคุณหมอก็ตรวจดูช่องคอนะฮะ ตรวจดูช่องคอก็มีการอักเสบที่หลอดลมนะฮะ และคุณหมอขอพ่นยาครั้งหนึ่งเพื่อจะได้รักษาได้เร็วขึ้น และให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลในการรักษาได้เร็วขึ้นนะฮะ และคุณหมอก็ให้ยากลับบ้านด้วยนะครับ ในภาษาอาหรับเราสามารถที่จะแปลได้เลยว่านะครับ المريض في القحة منذ أسبوعين، فدكتور اليوم طلب تسوي صورة الأشعة الرئة، فسوينا الصورة أشعة، يتبين يكون الصورة طبيعي، ما في أي مشكلة، ما في إشكالية على صورة الأشعة. فكمان يعني يتبين بالقصبة الهوائية في الالتهاب، هذا يكون يدل على سبب التلوث كذا، ممكن يتلوث من الجو أو بسبب الفيروسات كذا. فدكتور اليوم سيعطيك البخاخ مرة واحد، ويعطيك الأدوية، يعطيك الأدوية تستمر في البيت، ودواء حق الحبة للكحة كمان، وتراجع تشوف الدكتور بعد الأسبوعين. จากนั้นคุณหมอก็ได้ให้ยากลับบ้านตามที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็คุณหมอก็ขอแนะนำคนไข้มาติดตามอาการอีกครั้งหนึ่งอีก 2 สัปดาห์ ซึ่งสรุปผลการรักษาแล้วก็วันนี้ที่คุณหมอวินิจฉัยว่าเกิดจากการติดเชื้อนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นข้อมูลแนวทางในการแปลประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเพิ่มความมั่นใจในการแปล สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะประมาณนี้ มัชกูรีนนะครับ